From the blue corner, this fighter is twenty-nine years of age, stands one hundred seventy-seven centimeters tall, with a professional fight record of forty-seven fights, thirty-five wins, and two draws. Fighting out of Bizarre Warrior Academy, representing Morocco, this is Diae Valence Mare.
หนุ่มโมร็อกกันครับชื่อยากนิดนึงครับ เดียอีมาเดลมาดีครับ จากเบซาร์วอริเออร์ครับวัยยี่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรวันนั้นในต่อยในรูปแบบมวยรอบครับ นี่คือเดียอีบาเนลมาดี
ชกมุมน้ำเงินครับจากประเทศโมร็อกโกเดียอีบาเนลมารี
น่าสนใจครับกำปั้นไม่ธรรมดาครับหนุ่มคนนี้ครับ หนักเอาเรื่องครับ
ส่วนคู่ชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากกระบี่ประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ไฟต์ชนะ ห้าสิบแปด และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่ from Thailand.
นักชกบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ย้ายไปอยู่ที่กระบี่เลยครับ ก็เลยได้ชื่อว่าศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่ครับชื่อเดิมก็คือเมืองฟ้าเล็ก ขุนศึกมวยไทยครับ ประสบการณ์เยอะนะครับในวัยยี่สิบเก้า
กระบี่ Thailand This is ศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่
ปี ครับ
โอ้อายุเท่ากันเลยครับยี่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดส่วนสูงก็ใกล้เคียงครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ประสบการณ์เนี่ย ศึกใหญ่อะครับ เหนือกว่าพอสมควรครับ แต่ความสดความแกร่งในอยู่ที่เดียอีครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าใครจะเข้าไปอ๋อแยบทักทายก่อนครับดี
ต่างคนต่างดูจังหวะนะครับหัวซ้ายนะครับศึกใหญ่ครับเอาหวดคืนครับเดียอี
โอ้โหจะบวกหมัดกันมีแข้งมาครับศึกใหญ่หมัดหนึ่งสองสวยครับ
ไม่มีสะเทือนนะครับเดียอีครับ
โอ้แข็งปักเลยครับ ทีเด็ดอีกอย่างของศึกใหญ่เนี่ยคือศอกนะครับโอ้สมัยก่อนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีมากครับ
จะขยับหาจังหวะนะครับศึกใหญ่ครับก็ยังดูอยู่ห่างๆครับ อืมตบฮุกซ้ายดีครับ เดียอีไต่ซ้ายมา
บังครับ ดีแข้งซ้ายโอ้ยเนี่ยครับมาแล้วครับศอกศึกใหญ่
อืมทะเลทลานี่มีแผลกลับบ้านแน่เลยครับเดียอี
โอ้งัดเบ้เข้าให้ครับอ่ะมีสับล่างอ่ะ ยังไงครับดี โอ้โหแหยงหรือเปล่าครับ
อืมเห็นแล้วนะครับศึกใหญ่ครับ
แหมพยายามจะปักอีก
ศอกมาอีกแล้ว
โอ้โห
อืมสับล่างครับสับล่างให้พะวงก่อนนะครับเอาไต่ซ้ายเข้าไป โอ้โหมัวแต่เล็งเลยครับซ้ายที่เกรงไว้แน่นแต่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเดียอีครับเอาโดนอีกแล้ว
โอ้ ยมัวแต่เกรงก็โดนแข้งขวาสิครับ
เนี่ยพอคิดจะออกนี่ศึกใหญ่นี่หวดขวาเลยนะครับ
นี่ครับ โอ้ยแล้วมวยซ้ายกับมวยขวาซะด้วยครับขวาชิงออกก่อนครับ
จะทำให้ซ้ายนี่แยงนะครับแล้วก็พะวงเลยครับ อ่ะถีบมาครับหวดครับต้นขา หวดอีกแล้ว
โอ้มีอ่ะมีแข้งซ้ายมาบ้างโดนสวนคืนทันทีครับ
โอ้ต่อยฉลาดครับ
โอ้แล้วตาซ้ายนี่ดูมีปูดปูดนะครับ
ก็โดนศอกนั่นแหละครับศอกของศึกใหญ่เลยครับ
โอ้โหเห็นผลจริงๆครับอ่ะขยับเข้าใหม่ครับดี
ปักอีกแล้ว
กดกดลัดโอ้ยังตีไม่ได้ครับ
อืมฮุกซ้ายมาครับ เดินขยับเข้าไปอืมหนึ่งสองสามครับแล้วก็สับล่าง
อ่า โอ้แต่ต้องระวังหมัดของดีอีเหมือนกันนะครับศึกใหญ่
โอ้มาไล่แขนสู้นี่อาจจะเหนื่อยนะครับดี ปลายยกครับ จิ้มลำตัวก็ยังไม่ถึงครับ ปากศอกมาอีกแล้ว โอ้โหวันนี้พลิ้วจริงๆครับศึกใหญ่ครับหมดยกแรก
โอ้โหยกแรกนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับโอ้โหดูดิครับตาซ้ายครับ
นี่ศอกล้วนๆครับ
โอ้ช้ำเลยครับ โอ้คิดหนักเลยครับดีดูภาพช้าครับ หวดล่างครับแล้วก็ขึ้นบน
อือหือนี่นะครับกำลังจะต่อยซ้ายครับเจอแข้งก่อน
โอ้โหแข้งนี้ดีว่าติดการ์ดครับแล้วดูจังหวะนี้ครับอืมปักศอกลงไปก็เสียบเข่าอีกทีครับ อ่ะว่ากันต่อยกที่สองครับ อ่ะเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเดียอี
เหนื่อยอยู่แล้วอาจจะต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าเลยครับเดอีครับ ไปพับในได้ทีหนึ่ง โอ้โหเจอเข่าครับ ถ้าอยู่วงนอกเนี่ยโอ้โหอาจจะตกเป็นเป้าแข้งของศึกใหญ่เลยครับ
ศึกใหญ่บอกยืนห่างๆแบบนี้นี่เตะได้ทั้งวันนะครับโอ้แม่เสียหลักครับไม่มีอะไร ต่อย แกมาทีละมาโอ้
เอา
ยโดนครับโดนศอก นั่นแหละครับ
โอ้โห
โอ้โหแตกหรือเปล่าครับยังครับ
จะเข้าไปต่อยลำตัวนะครับแล้วก็โดนศอกครับโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ลำบากแล้ว
เอาละครับ เลือกเลยครับศึกใหญ่ จิ้มจิ้มแล้วก็หวดล่างจิ้ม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 สับล่าง
โอ้จะปลดการแล้วครับแบบนี้ครับศึกใหญ่ครับอ่ะยับซ้ายเข้าไป ดีพยายามขยับจะต่อยครับยังไม่ได้ที่เปลี่ยนการนะครับอ่ะเปลี่ยนกลับมาแล้วครับเป็นมวยซ้าย
โอ้แกก็พยายามเจาะทั้งพับนอกพับในครับศึกใหญ่เลยเนี่ยเผลอก็ขึ้นบนครับ โอ้เดียอีงานช้างเลยครับ
โอ้ต่อยลำตัวนี่ก็ยังไม่ถึงนะครับดีเอาโดนบัดขวาอีกแล้วโอ้โห
โอ้ย
โอ้งงไปหมดแล้วครับดีอีตอนนี้จะกันตรงไหนดีครับ
โอ้มึนตึบมึนตึบครับแบบนี้ครับอาต่อยก็วืดอีก โอ้จังหวะนี้เห็นได้ชัดเลยว่าศึกใหญ่เนี่ยเร็วกว่าแล้วครับ
อืมทั้งเตะทั้งถีบนะครับ อืมดูครับได้ทั้งซ้ายหน้าขวาหลังแล้วครับ พอเข้าใกล้นี่ก็มีงัดศอกตลอด หวดครับต้นขา
โอ้ยโอ้ย <laughs> ต้องระวังหมัดเดียอีเหมือนกันนะครับอาจจะไปลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับศึกใหญ่ โอ้เข้าโฟกัสเข้าไปนี่ก็มีลุ้นเหมือนกันครับ โอ้เบิ้ลสามแข้ง
โอ้โหแกเตะยังเตะกระสอบอยู่ค่ายเลยครับ ส่วนดีอีนี่ก็ต้องเสี่ยงแล้วล่ะครับเสี่ยงต่อยหมัดครับ
ก็สถานการณ์เป็นรองนะครับโดนนับไปอีกต่างหากครับดี
ถ้าเปลี่ยนเป็นมวยขวานี่ยังไงครับมันไม่มันดูมันขาดขาดเกินเกินนะครับ
ก็ดูทรงแล้วแกน่าจะเป็นมวยซ้ายธรรมชาตินะครับ แม่จะสลับขาซ้ายหลบแข้งขวาศึกใหญ่ครับ
โอ้ขนาดเป็นมวยซ้ายว่าช้านะครับเป็นมวยขวาที่ช้ากว่าเดิมอีกครับ
ออกลูกเงอะง้าซะแล้วครับดี
โอ้โหมาอีกแล้วครับสองแข้งแล้วก็ตามด้วยศอกมาอีกครับศอก
โอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวจะโดนเอาอีกนะครับดีครับ ผ่อนแล้วครับศึกใหญ่
อ่ะฮุกซ้ายก็ยังอ้าวยังไงครับโอ้โหเหมือนจะไม่โดนครับแต่วูบครับ
เอาเอา หรือว่าโดนครับไปปลายหมัดบริเวณกกหูหรือเปล่าครับ
โอ้โหโดนไปนับหนึ่งนี่เรี่ยวแรงหายไปเยอะครับดูภาพช้าครับโอ้โหปักศอกเข้าไปเต็มๆเลยครับ ม้วนต้นลงไปนึกว่าจะไม่ลุกแล้ว นี่เลยครับบับเข้าไป โดนเต็มกกหูเลยครับ
แต่ถือว่าลุกเร็วนะครับดีครับแสดงว่าฟิตครับ มีเบิ้ลแข้งซ้ายดูครับโอ้โหเตะเบิ้ลโชว์เลยสามแข้งอย่างกระเตะกระสอบทรายอะครับ
โอ้ไต่มันจริงๆครับวันนี้ศึกใหญ่แต่ว่าช่วงปลายยกมีโดนหมัดวูบวาบนะครับ
อ่าครับเดียอีได้กำลังใจหรือเปล่าครับ เดินลุยเลยครับ
อ่ะบีต้องบีให้ติดครับเดียอีครับ
โอ้โหมาในลักษณะเก็บอาวุธซะแล้วครับศึกใหญ่
เก็บตั้งแต่หัววันเลยครับโอ้โหเพิ่งต้นยกเอง
โอ้ทำอะไรไม่ได้ก็รวบไว้ก่อนนะครับอ่ะเข้ามาใกล้ก็ เตะสกัด
เปลี่ยนการ์ดที่จะทำให้ ดีขึ้นหรือเปล่าครับเดียอีครับ
โอ้ยังยังครับยังมีศอกอยู่ครับอ่ะทำอะไรไม่ได้ก็ กอดรัดเอาไว้ครับเผาเวลาไปครับศึกใหญ่
ฮุกซ้ายคล่อมครับ
โอ้ยจะก้าวแล้วเสียบยังไม่โดนครับอ่ะถีบไว้ก่อน จิ้มซ้ายหัวซ้ายโอเบิร์นอีกแล้วครับ
เนี่ยการเปลี่ยนเป็นมวยขวานี่แกกลายไปดูเงอะงะเงอะงะไปเลยครับ
มันฝืนธรรมชาตินะครับ
ถีบขวาครับโอ้ทีมงานก็บอกขวาอย่าตกนะครับเพราะว่าหมัดขวาของดีอีนี่เตรียมมาแล้วครับ แม้แต่เงื้อแม้แต่ง้างนานหน่อยเอาฮุกซ้ายครับ
โอ้โหสวยครับ ต้องกอดไว้ก่อนครับศึกใหญ่เอากอดให้แน่นๆครับ แหมมีกอดสองจังหวะเลย อ่ะอีกประมาณนาทีครึ่งครับเดี๋ยวอีเวลาโอ้ยเข้ามาเจอศอกอีกแล้ว
ดีว่ายังไม่ร่วงนะครับนี่โดนจังๆนะครับ เข้าไปครับยับซ้าย ไต่พับใน โอ้ต้องเสี่ยงโชคแล้วครับต้องลุยแล้วครับ รัวหมัดแต่ว่าเจอแข้งของศึกใหญ่ครับเบิ้ลเข้าไปครับสามแข้ง
อ้าว แหมก็ยังหวังนะครับอาศัยกำปั้นพลิกเกมครับดี
โอ้แต่ว่ายังต่อยไม่โดนนะครับ
โอ
แหมศึกใหญ่แกก็จุกจิกจุกจิกเหลือเกินครับมันทำให้อาวุธเนี่ยมันออกลำบากครับ
้
เนี่ยถอยถอยมายังไงครับเจอระวังขวาครับโดนอีกแล้ว ต้องตามหาตัวให้เจอครับเจอแข้งซ้ายโอ้โหต่อยยังวืดวาดวืดวาดครับและแค่เอาขวาเป็นหมัดหลังนี่มันไม่ถนัดซะด้วยครับเนี่ยซ้ายลำตัวครับได้ก็กอดไว้ก่อนครับศึกใหญ่
อ่าศึกใหญ่เริ่มจะฟันยางครับปากแล้ว <laughs> หมดแรงหรือเปล่าครับ โอ้ต้องประคองตัวก่อนนะครับ อ่าอีกสามสิบวิครับเดียอีบอกขอจังๆสักทีครับ
เอาโว้ยฮุกซ้ายโดนครับหมัดขวา
อ้าวโดนครับมีมีมีงนเงนครับ อ่ายังมีแข้งซ้ายโต้ครับ
โอ้ถ้าบีถ้าจีติดแบบนี้ครับน่ากลัวเลยครับเดอีครับ
โอ้ต้องระวังครับศึกใหญ่ ประคองตัวกอดไว้ก่อนครับโอ้กอดแล้วซุกเลยครับ
โอ้ฟันยางแกขาวจั๊วจริงๆเลยครับศึกใหญ่ครับเห็นชัดครับ เดินมาแทบจะวิ่งเข้ามาแล้วครับเดอีหมัดขวาไม่โดน้
โอ ย โดนถีบเสียหลักไปครับไม่ถึงอีกครับโอ้ครบสามยกครับ
โอ้แตกนะครับเดอีครับ
ก็พิษศอกของศึกใหญ่นั่นแหละครับ โอ้จากปูดปูดอยู่แตกจนได้ครับโอ้ศึกใหญ่ก็แตกเหมือนกันนะครับ อ่าดูภาพช้าครับ จังหวะนี้ครับดักศอกเนี่ยครับ ศอกอันนี้เห็นผลเลยครับ โอ้แล้วดูแกรัวกำปั้นเนี่ยครับดี
นี่ครับแหมมีรัวแข้งโต้นะครับศึกใหญ่ครับแหมมีงางครับแค่งางก็ผวา
Ladies and gentlemen, and the winner is the red corner.
แล้วก็เป็นศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่ครับเอาชนะคะแนนไปครับแม่ได้นับคำครับในยกที่สองครับ โอ้สุดมันครับ